Brentford's Community Stadium, just to the west of London. I'm Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith for commentary. And it's all about the Premier League here. It's Brentford, and they take on
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
The opposition
ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก คู่ระหว่าง เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะไปได้สาม เสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดหนเดียวเท่านั้นครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันในสนามแห่งนี้ครับเป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับเฉือนเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสาม ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
This is today's Brentford team.
Well, they've set up in a four two four. In this system, the two midfielders are key. It's gonna be hard work for them, and they're gonna have to cover a lot of ground. It could be a double pivot, so
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
helps out on
เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดชุดสีแดงขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนแล้วครับ บอลบุกมาทางด้านกาบซ้ายครับตรงนี้ ไม่ผ่านทางด้านโยโร่ครับเตะสกัดออกหลังไปทำได้ดี ลูกเตะมุมของเบรนท์ฟอร์ดครับ บอลหยอดเข้าไหนมาตรงนี้ <laughs> ปินนอกได้ขึ้นแต่ว่า บอลมันไม่ตรงกรอบแล้วครับ บายินเดียครับ เล่นสั้นๆมา ปัตเตเดริก โยโรไหลออกขวามา
Noussair Mazraoui.
มาซาราอุย ปากเข้าในมาที่อูกาเต้ มาซาราอุย เป็นกันด้านอูกาเต้ ฝากมาเอมบูโมเอมบูโมเลี้ยงแหวกแล้วแล้วทางด้านกาบซ้ายมีมาดุดกุญญาลองซัดเลยตรงนี้ก็เหินข้ามคานออกไปเลยครับ
Never anywhere near.
โอกาสทักทายครั้งแรกครับของทางด้าน มาดุดคุนย่าครับ แต่ ป่านนี้บอลมัน ปิ้นติดไซก้อยครับหลุดออกข้างไป
And they've got it back now.
มาซาราอุย เชื่อมมาที่เอ็มบูโมพารากตัดเข้าในตรงนี้
Go a long way.
สุดท้าย เลี้ยง
Now be tidied up and cleaned.
จับบอลยาวไปครับไปเข้าทางเจเด็ด เรามาดูบอลส่วนของเบรนท์ฟอร์ด โกกลมหน้าซัดตรงนี้โอกาสนี้ครับยิงไม่ตรงกรอบครับเดียโก้ครับอุตส่าห์หลุดมาแล้วครับเนี่ยครับได้ล่อเป้ากันได้มาเยนเดียแต่ยิงไม่ดีเองครับ เกือบไปเหมือนกันครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ มัตตาเดริก ยกขึ้นหน้ามา
Well, Bruno Fernandes can pass,
กาเต้
score, he can pretty much do everything a midfielder ought to do.
เป็นมาที่เอบูโม
Are we going to see
แล้วคูลิ่งสไลด์ดักตรงนี้ได้ดี
Well, the power and the pace that he can get on the ball from
ดิสปอเตอร์
is just superb.
เป็นกระทั่งแดบกัด
Closing down quickly as a defender, the ball could be in the back of the net before you know it. He's a danger player for sure.
บอลไหลออกทางด้านกลับซ้ายมาครับมาดุดคุณย่าแล้วโอ้โหดูคุณย่าพากระชากมาเข้าในกรอบเขตโทษตรงนี้ตอกส้นกลับมาเอ็มบูโมซัดตรงนี้ <laughs> ไม่ตรงกรอบ
Of it, but it's
โอกาสยิงครั้งแรกของเอ็มบูโมครับเกือบยิงทีมเก่าเลยครับ บอลมันถากเสาไปนิดเดียว เฮเรสสั้นๆมาที่ปินอก เป็นเส้น แทงออกขวามา
Forward with purpose and
เดียโก้เล่นกันทางด้าน เดียโก้ครับ
in the middle.
บอลติดทางด้านดอกู ดอกู ฝากเข้าในมามาตาเดดิก ออกซ้ายมาที่ดอกูอีกครั้ง
Here's Cunha.
อาตุคุณย่า ลงข้างหน้ามีเติมแล้วคุณย่ายังไม่จ่ายพาเลี้ยงหนีมาเองตรงนี้ ฝากเข้าในมาให้บูโน่เฟอร์นันเดส
Take advantage
กินนอกครับขวางได้ดีนะครับจังหวะนี้ บอลยังเป็นการครอบครองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่
This
เอโบโม เอโบโมก้มหน้าซัดก็ บอลมัน
on to
เบาแล้วก็ ไม่มีน้ำหนักเลยครับ
Yanel. United with the ball again.
มาสราอุยตัดบอลได้แล้วกระชากมาจังหวะนี้ <laughs> เจเน็ตดักได้อยู่หมัดเลยครับ บอลหยอดมาตรงนี้ติดทางด้านโยโร ไหลออกซ้ายมา
Here's Cunha.
รุคุณย่า
Easily here.
โนให้มาที่เบนจามินเชดโกตรงนี้ซัดแล้วซ้ำอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบครับ
Position you simply have
โอ้นี่ครับประตูแรกก็ยังไม่มาสักทีครับเบนจามินเชดโกครับ บอลหวดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้
And able to
แดมการ์ด เก็บบอลได้
the ball.
แล้ว แดมการ์ดไหลออกซ้ายมาได้สวย
That's a good ball.
เจ้า เอี้ยวตัวยิงโอ้โหบาเยเดียไอ้เท้าเคลียร์ทิ้งขึ้นได้มา แล้ว
He's beaten his marker here.
บอลการกราบขวาตรงนี้ติดทางด้านลุกชอ
The threat.
ตัวกู กลับเข้าในมาครับมาแต่เดดิก เป็นกันทางด้านเอบูโม
Could be.
ไหลออกซ้ายมาแล้วสวยเลยครับจังหวะนี้มาดูคุณย่าโยกเข้าในแล้วหาเหลี่ยม <laughs> คุณลินสไลด์ดักตรงนี้ครับ
And a
ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยครับเล่นที่บอล
fairly says the ref. And the forward progress.
ปาเต้หยอดมาโอ้โหโดนจับลำหน้าครับตรงนี้ นี่ครับจังหวะจ่ายของมาดูคุณย่าครับ เอื้อมนิดนึงเลยครับทางด้านอุกาเต้ครับ
Mikkel Damsgaard. Making good progress here. Now looking to shoot. He tried to power it in. Flown wide, absolutely flown.
ก้มหน้าซัดตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ บอลของทางด้านมัตเตเดริก
Ugarte.
กาเต้ เปลี่ยนมาที่เอบูโม เอบูโมจะแทงออกซ้ายตรงนี้ยังได้ที่เอบูโม เจเซน เจ้า มัตเตเดริกสกัดมาตรงนี้ยังมาเข้าทางเจเซน
Matthias Jensen.
เจนเซน ช่องแล้วตรงนี้แล้วไม่มีใครเข้าลงซัดเลย <laughs> super save ของบาเยเดีย แดมการ์ดย้อนกลับมา ดิสปอเตอร์แล้วแดมการ์ดซัดอีกทีนึงก็ ยังหลมตัวเซฟเอาไว้ได้ครับทางด้านบาเยเดีย
Bryan Mbeumo.
อูโม
They're not getting close enough here.
กระชากมาครับตรงนี้
Pass.
เชดโก้เชดโก้ <laughs> ก้มหน้าซัดแล้วแล้วซ้ำอีกทีนึงของเชดโก้ก็ ยัง ไม่ได้ครับตรงนี้ บอลของด้านเอโมโม
Now it needs a good ball in.
โยกหนีได้สวยครับตรงนี้เอโมโมเอโมโมพาแหวกแหวกแล้วยิงเองตรงนี้ <laughs> ติดทางด้านปินอก
Switched on and
บอลของทางด้านดอกู ให้เข้าในมาครับ ยาแล้วเอ็มบูโมซัดตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ
Hard to get the bend that was needed to score.
เนี่ยหักกลับเข้าในมาครับไปรีบยิงครับทางด้านเอ็มบูโมครับ เล่ง ยกออกขวามา เห็นเส้น ไหลออกขวามาที่
Matthias Jensen
เดียโก้
could take things forward a notch here.
เก่า แต่ก็ยังติดทางด้านโยโร่ครับจะเป็นบอลสวนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชดโกแล้วพากระชากขึ้นหน้ามาเองแล้วดู speed ต้นของเขาครับหูไวกว่าเห็นเห็นหักกลับเข้าในแล้วสัดตรงนี้โอ้โหเคเรเฮอร์ยัง super save ครับ โอกาสจบสกอร์ของเบนจามินเชสโก้ครับ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Here it comes.
แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้าน ฟอร์ดครับยังยันเสมอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับถ้าเพื่อนชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
I think if they're to kick on in the second half, it's key that they get the
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน เบรนท์ฟอร์ดครับชุดสี ขาวแดงจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้าง ตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับพอไม่ได้เปรียบตรงนี้ครับ ฟอร์ดจะได้ฟรีคิกได้ลุ้นเปิดเข้าไปแล้วครับ
Possession given away.
แดมการ์ดโยกเข้าในแล้วซัดตรงนี้ <laughs> ไปยินดีเอาแล้วโอ้โหบอล ปัดออกมาไม่ดีเกือบ เสียหายเหมือนกันครับจังหวะนี้
Matheus Cunha.
ดอกู ดอกูกระชากแล้วตรงนี้ทางด้านกลับซ้ายดอกู
Manchester United.
ไหลมาตรงนี้ ไม่ผ่าน
Developing disappears.
โก้
Counter looks on here.
จะเปลี่ยนแกนมาก็ติดทางด้านอูกาเต้ โนเฟอร์นันเดสเล่นกันด้านเอมูโมเอมูโมพากระชากแล้วโอ้โหตรงนี้จะไปโดนขวางนะผู้ตัดสินก็
Full.
เป่าฟาวล์นะครับเป็นฟรีคิกระยะอันตรายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ เดี๋ยวเปิดไปที่เสาไกลได้ควิดลงตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาตูอุดคุณย่าครับอูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำจนได้ครับจากลูกฟรีคิกครับ
Boy, is it
โอ้โหเปิดอย่างสวยนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสครับจังหวะนี้ครับ มาแล้วครับในนาทีที่ห้าสิบสามครับวิ่งไปสวมกอดกับทางด้านรูเบนอโมริมเลยครับ ครับบูโน่บรรจงปั่นโค้งๆไปที่เสาไกลแล้วโอ้โหขึ้นขวิดคนเดียวเลยครับ พยายามยื่นเท้ามาสกัดโอ้โหเล่นอันตรายด้วยครับจังหวะนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
So it's one nil as the game restarts.
บูโม
Šeško.
เป็นกันด้านเบนจามินเชตโก้ ฝากเข้าในมา
Fernandez. Could be dangerous.
มาดูคุณย่าแล้วซัดตรงนี้ครับตรงตัวทางด้านเคเรเฮอร์ บอลไหลออกซ้ายมา ดิสปอเตอร์
Scar. And they've got it back now.
ให้มาตรงนี้บูโน่เฟอร์นันเดส
Burma.
เจอกันด้านเอมบูโม ไหลออกซ้ายมาเชดโก้ บอลกลับมาตั้งที่เคเดเฮอร์ครับบอมยาวขึ้นหน้ามา ดอกู
Promising looking attack.
ฝากมาที่มาดุคุณย่า เอมบูโมกลุ่มหน้าซัดตรงนี้ติดทางด้านคูริง กาเต้ฝากมาครับตรงนี้เชดโก้
One.
สุดท้าย
Ultimately nothing doing.
นอกครับก็ หลังดักเอาไว้ได้
Yanis. Damsgaard.
แดมการ์ดฝากมาที่ ดิอาโก้ พาของหนีมาแล้วซัดเลยตรงนี้ชนเสายังตีเสมอไม่ได้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกือบโดนครับ
The end.
บอลอยู่ที่ลุคชอฝากเข้าในมา
I think they deserve to be level.
กาเต้ไหลมาทางด้านกาบขวาเลยครับ
Don't look back at the opportunity at the end of the game.
มาสราอุย แล้วข้างในมี
The sec, the mind's back.
เอบูโม เอบูโมพาแหวกมาเองตรงนี้แล้ว
Oh, they looked in there.
ติดเลี้ยงไปหน่อยครับท่านเอบูโมในวันนี้ครับไม่จ่ายครับ
Jensen.
เป็นเส้น โดนดอกูกัดได้ดีครับจังหวะนี้ เชโก้ เบนจามินเชโก้ไหลออกขวามา
Benjamin Šeško.
เชโก้โอ้โหแล้วพลิกหนีสวยครับจังหวะนี้แล้วได้ล่อเป้ากับเคเลโอ้โห เหลือจะเชื่อครับยิงไม่ตรงกรอบเองครับ
Just not clinical enough in front of goal. Still game on.
เราถอดทางด้านดอกูออกครับส่งทางด้านอามัดเดียโร่ครับลงมาเล่นแทนครับ ผู้ล่าสุดไปยืนแบ็กซ้ายนะครับทางด้านอามัดเดียโร่ครับ วางยาวมา
Matthias Jensen.
เป็นเส้นฝากประตูกลาง ดิอาโก้ หาแหวกแหวกแล้วซัดตรงนี้ก่อนนี่นะครับเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับ
Level terms.
โอ้โห หลุดเอาง่ายๆหลุดเอาดื้อๆเลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีโอกาสแซงนำแต่ทำไม่ได้ครับ
It's all
นี่ครับเหลือจะเชื่อครับปล่อยให้เลี้ยงหลุดมาครับแล้วซัดเลยครับ
Take anything away from his superb individual goal.
มันหลุดง่ายเกินครับจังหวะนี้ครับ
So off we go.
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อูเบรนท์ฟอร์ดกลับคืนสู่เกม
They're not getting close enough here.
เราดู แมนยูจะ แซงนำอีกครั้งได้ไหมครับ เอโบโมหยอดมาเชดโก้พักพักแล้ว
Cross it.
<laughs> จะซัดตรงนี้ก็ มุมมันเหลือน้อยเลยครับ ดูจังหวะเปิดเข้าไปผู้ตัดสินก็ยกธงรับหน้าครับถึงเข้าก็ไม่ได้อะไร
The offside.
บอลวางยาวมา
Best distribution.
มาดูคุณย่า ฝากมาที่เบนจามินเชดโก้จะไปติดคูลิ่ง ลิงเล่นมาที่แดมกัส เดียโก้ฝากออกขวามาเลยครับตรงนี้
Moving nicely.
แล้วยกเข้าในมา โย <laughs> โร่ยังสกัดทิ้งเอาไว้ได้ลูกชอ
Physical play.
ให้มาที่มาดูคุณย่า
Could be a chance to play.
เอโมโม เอโมโมจะไปตรงนี้ไหลมาเชดโก้
They're shortening the game.
<laughs> เชดโก้
They were,
ไปเองไม่ได้เหมือนกันเลยครับ
but not anymore.
บอลอยู่ที่เบนจามินเชดโก้ ตกขึ้นหน้ามาตรงนี้ โอ้แล้วกระชากมาแล้วครับทางด้านกาบขวาพาไปเองมาเข้าในกรอบแล้วหักกลับเข้าในมาแล้วซัดตรงนี้โอ้แล้วซ้ำอีกทีโอ้โหเบรนท์ฟอร์ดครับแซงนำครับจากทางด้านเดียโก้ครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ โอ้แล้วโดนในเวลาแบบนี้ครับ จะถึงกับแพ้เลยหรือเปล่าครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้ดูนะครับ เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับเฮลั่นเลยครับ
Well, looking at
โอ้นี่ครับเอาไม่อยู่ครับทางด้านกาบขวาแล้วซัดจังหวะแรกติดเซฟครับแล้วได้ซ้ำจ่อๆครับโอ้
away from the oncoming strikers.
โอ้แซงนำเลยครับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับ
He did.
สองประตูต่อหนึ่งเลยครับ
With very little time left.
เบรนท์ฟอร์ดพลิกแซงนำครับ
Matheus Cunha.
โอ้แมนยูมีเท่าไหร่ต้องบุกให้หมดแล้วครับ อย่าเปิดมาตรงนี้ ไม่แม่นกับทางด้านเชดโก้ บอลของ โรเฟอร์นัน ปเต้ ฝากมาที่เอโบโมแล้วจะไปอีกแล้วเอโบโมวันนี้เลี้ยงติดก็ทำบ่อยเลยครับแล้วเสียบอลให้เบรนท์ฟอร์ดอีกแล้ว เก่า
Matthias
ขวาวางเลยครับตรงนี้
Good width to this attack.
เดียวบูดอกฝากมาแล้วเดียโก้พักๆแล้วหาบอลเล่ตรงนี้ <laughs> ไม่ตรงกรอบ
Really should have, Guy, and that's a big chance. He just couldn't stay calm when the opportunity arose.
บาเยนเดียบอมยาวขึ้นหน้ามา
Well, that's pretty tamely given.
เตรียมการ์ดไหลออกซ้ายมา อิสปอเตอร์แล้วกระชากหนีโยโรได้ แล้วยกเข้าในมาเดียโก้โหควิดมาตรงนี้ก็ยังตรงตัวบาเยนเดีย ลูกชอ หยอดออกซ้ายมาดาโล ติดทางด้านเจนเซ่น
Well, and cuts it out.
แล้วบุกไม่ขึ้นเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเกมของทางด้าน เบรนท์ฟอร์ดเลยแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดทำได้ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
Of it.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
To bounce back now.
ก็สำหรับวันนี้ก็
And then there again.
ต้องลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
Yeah, well, he gave the backline a torrid time, didn't he? He was far too sharp for them, always looking to play on the shoulder. Took his goals well too. Clearly the difference maker today.